ก็คือเสร็จสิ้นกัน โอ้ ว่าแล้วทำไมสะดุ้งเสียงนี้เปิดอย่างดัง โอ้ย ตอนนี้ก็รอให้มันโหลดโหลดไปก่อนนะครับผม อ้าวอะไร คนตายหมดแล้วนี่ อ่ะใช่แหละคนตายหมดแล้ว ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในแมป เอ็ดเวิร์ดรถไฟคนกินคนนะครับผม มันเป็นชาว รถจูชาวนะครับแค่เรานั้นทำทำการยิงอะไรเนี่ย ยิงมันเนาะมันก็จะส่งความยากอะไรไหม สูงกลางต่ำต้อยสีแดงเขียวเหลืองอะไรพวกนี้ เดี๋ยวประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆเดี๋ยวผมก็ขอวางใครที่แบบ หาพี่มาเสื้อผมไม่เจอเนี่ยก็ไปพิมพ์หาคนที่ชื่อว่า ซี โอ พี วาย เก้าหกสี่แปด ได้เลยนะครับ แล้วก็ โอเคก็ นี่นะครับผมก็คือตัวอวตารของผมนะครับ แล้วกดไปที่อ่า ผมต้องไปดูตรงนั้น กดไปที่ อ่าอวตารได้เลยนะครับผม นี่นะครับเสื้อที่ผมกำลังใส่อยู่นะครับ ต้องไปดูที่อวตารรอสัก ครู่ ถ้าเป็นเราต้องเปลี่ยนเสื้อยืด เสื้อยืดแบบคลาสสิกโอเค นี่แบบรายละเอียดแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม มันมีชื่อว่า COPTERCOPY แบบดีเห็นชัดนะครับ Creator ก็คือ ซี โอ พี วาย เก้าหกสี่แปด นะครับ คนกดดาวศูนย์คนนะครับผม มันคือเสื้อยืดของช่อง COPTERCOPY นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า อ่า แบบไม่มีตังค์นะครับ เนี่ยมันขึ้นอยู่เป็นพิมพ์เล็กนะครับ COPTERCOPY ฟรี ไร้คุณภาพ เสื้อยืดไม่มีคุณภาพ มีโลโก้อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับช่องฟรี ก็คือใครจะเอาอันไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมชอบอันนี้เพราะมันเห็นชัด เห็นชัดนะครับ ผมเลยใช้โอกาสนี้ ขาย ก็อาจจะมีขี้ชิดขี้เงินนิดหน่อยนะครับผม เอาเป็นว่าก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็แล้วแต่นะครับผม อะไรแชร์รหัส คิว อาร์ นี่นะครับ ใครจะสแกนถ่ายรูปอะไรก็สแกนมาได้นะครับ ที่ตัวผมเองนะครับ ด้านมันมีให้สแกนเข้ามาเลยนะครับผม ก็สแกนได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ผู้ติดตามพุ่งทะยานไปถึงหนึ่งร้อยคนผมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็แล้วแต่ทางผมจะมีทุนอะไรทำด้วยนะครับผม ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม อ่า มันก็อาจจะเร็วๆหน่อยเพราะผมรู้สึกเบื่อกับแมปนะครับ เข้าไปเล่นปุ๊บ โดนเอ็ดเวิร์ด โดนเอ็ดเวิร์ดฆ่าตายซะก่อนนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อเสื้อและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับผม